ครับที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะครับ ปัจจุบันมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี มีการเติบโตทางเศรษฐกิจมากขึ้น ส่งผลให้เกิดความสะดวกสบาย ความคล่องตัวมากขึ้น แต่ก็ยังมีปัญหาที่ยังส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตอยู่ อาทิ การจราจรที่ติดขัดในตัวเมืองทำให้เกิดการดำรงชีวิตเกิดการติดขัดไปด้วย ส่งผลให้การใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนรถยนต์ หรือการโดยสารด้วยพาหนะต่างๆ จึงเป็นปัญหาต่อผู้ที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ทางผู้จัดทำได้เห็นถึงปัญหาตรงนี้นะครับ จึงจัดทำเครื่องให้อาหารสัตว์เนี่ยผ่านด้วยระบบ IoT ที่สามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน ในโทรศัพท์มือถือได้ เพื่อความสะดวกสบายและความคล่องตัวของผู้ที่เลี้ยงสัตว์ครับ ปัญหาที่เราพบนะครับ ที่เราจะต้องมาทำเครื่องนี้ก็คือปัญหาที่เราได้เห็นได้สำรวจมาของผู้คนทั่วไปนะครับ เช่นในวัยทำงานวัยผู้ใหญ่หรือวัยอื่นๆ มักจะไม่มีเวลาในการให้อาหารสุนัขแมวที่เป็นการให้อาหารเม็ดทางผู้จัดการจึงมีความประสงค์ที่จะทำโครงงานเครื่องให้อาหารเม็ดอัตโนมัติทางแอปพลิเคชัน นอกจากนี้โครงงานนี้ก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยบุคลากรทางสัตวแพทย์ได้อีกด้วย เพราะทางคลินิกมีสัตว์หมาแมวที่เป็นจำนวนมาก โดยที่สัตวแพทย์ไม่ต้องให้อาหารเอง แต่เครื่องให้อาหารอัตโนมัติทางแอปพลิเคชันของเราสามารถให้อาหารแทนได้ โดยไม่ต้องเสียเวลาในการจัดการให้อาหารสัตว์ในแต่ละตัว
อุปกรณ์ที่ใช้ทำมีดังนี้ บอร์ดทดลอง Node MCU Ver 2 1 ชุด Servo Metal Logger 1 ชุด Servo S สายไฟ 1 ชุด เทปพันสายไฟ 1 ม้วน แผ่นปริ้นวงจร PCB 1 แผ่น ชุดเก็บอาหารสัตว์ 1 ชุด กรวยส่งผ่านอาหาร 1 อัน โปรแกรมที่ใช้โปรแกรม Python ค่ะ
ครับสรุปการทำงานของเครื่องให้อาหารสัตว์ผ่านระบบ IoT โดยการผ่านแอปพลิเคชัน Blynk โดยใช้การสั่งการของแอปพลิเคชัน จะสั่งการให้ Servo Motor เปิดหรือปิดช่องอาหารของเครื่อง และสามารถกำหนดเวลาในการเปิดปิดการให้อาหารของเครื่องได้ โดยตัวเครื่องมีการใช้พลังงานจาก Power Bank